สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับ รับจบนิสสัน ZDYD นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เฉพาะนิสสัน ZDYD ตู้เออร์แวนอย่างนี้นะครับ ผมรับจบได้ทั้งคันเลยนะครับ คืออาการบางคนควันขาวอย่างนี้นะครับ ติดยากอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันครับ ปั๊มลูกนี้นะครับ จะเป็นลูกค้าส่งมานะครับ ก่อนผมจะซ่อมนะครับ ผมจะลอง test ก่อนนะครับ ว่ามันติดยากจริงไหมเกี่ยวกับตัวปั๊มจริงไหมนะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับตัวปั๊ม ผมก็จะส่งกลับคืนนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายค่าส่งกลับคืนแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามาลองแล้วมันติดง่ายนะครับ อย่างลูกนี้นะครับ ส่งมาจาก ใต้เลยนะครับ คือมันติดยากครับ ก่อนจะรื้อก่อนจะซ่อมอย่างนี้นะครับ ผมจะ test ก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่งมาค่อนข้างจะไกลนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ อย่างนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ลองสตาร์ทดู แบบนี้ติดยากนะครับ แต่ถ้าล่อแล้วมันจะติดง่ายใช่ไหมครับ เห็นนะครับ เราล่อเข้าไปปุ๊บ อย่างนี้เกี่ยวกับตัวปั๊มนะครับ ไม่ใช่กล่องไม่ใช่สมองนะครับ ลองดูอีกยกหนึ่งนะครับ นะครับ แบบนี้เวลาเครื่องติดแล้วจะวิ่งได้ปกตินะครับ แรงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสตาร์ทยากอย่างนี้นะครับ ก็คือค่าแรงดันของฟีดสตาร์ทมันไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นกล่องเป็นสมองเป็นเครื่องนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จะเป็นอาการในตัวปั๊ม มันจะมี 2 อย่าง 3 อย่างที่เกิดจากในตัวปั๊มก็คือติดง่ายควันขาว แต่นั่นจะไม่มีแรงนะครับ แต่ถ้าอีกอาการหนึ่งก็คือติดยากแต่วิ่งได้มีแรงอย่างนี้นะครับ ก็เป็นในตัวปั๊มแต่เพียงแต่ว่ามันเสียคนละจุดกันนะครับ จะได้ไม่ต้องสับสนว่ามันอะไร เสียกันแน่อย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าดับแล้วถ้าไม่ล่อไม่อะไรเลยนะครับ มันจะไม่ติดก็คือ สรุปง่ายๆว่าปั๊มมันสั่งฉีดน้อยนะครับ จะไม่ติดครับ นี่ครับ แต่ถ้าล่อติดครับ ผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับนิสสันฟรอนเทียร์ ZD 3000 YD 25 อย่างนี้นะครับ อย่างกล่องอย่างนี้ก็รับประกัน 1 ปี ปั๊มก็ 1 ปีนะครับ แล้วก็ผมจะซ่อมตาม จุดที่ลูกค้าบอกมาก็ได้นะครับ คือแล้วแต่อาการนะครับ ถ้าอยากให้จบ เราก็เปลี่ยนยกเซตเลยนะครับ จบแน่นอนนะครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ลาวพม่ากัมพูชาอย่างนี้นะครับ ผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ส่ง ปั๊มมาส่งกล่องมานะครับ ถ้า โควิดเปิดเมืองเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะไปแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะลาวนะครับ จะเยอะมาก โดยเฉพาะจะเป็นแมน วอลโว่ อย่างนี้นะครับ ที่เป็นรถใหญ่นะครับ ที่ใช้ปั๊มเหมือนกับ ZDYD ของเรานะครับ ผมก็จะไปเซอร์วิสให้ถึงที่เลยนะครับ รถที่ยังมีปัญหาอยู่ที่ยังใช้ไม่ได้ เบอร์โทรก็ 0861991097 นะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ